You have slain an enemy. Enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Double kill. Triple kill. Killing spree. Double kill. Slain. Killing spree.
Put a little dirt on them.
อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนเลยนะ ก็มาอยู่กับซันนะผม วันนี้มาไต่แรงกับเจ้าลิงนะ นี่งอคงถือกระบองนะครับผม <coughs> ก็ต้องขออภัยนะ คลิปมันโดนตัดนะผม ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ช่วงแรกมันก็ มันก็เล่นได้ดี แต่ผมพอผมกลับมาดู ตอน อันนี้อีกทีนะ พออัดเสร็จผมก็เอามาดูนะว่าเออ มันเป็นยังไงนะ ปรากฏว่าอ่าคลิปมันมีปัญหา <laughs> ก็ต้องขออภัยนะ เออไหนๆก็เข้ามาดูแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ มาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ อ่า มากับเพื่อนนะผม อ่า เล่นเล่นจูล่งอยู่เล่นจูล่งอยู่ ก็เป็นเพื่อนในแวดวงนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็กำลังเกิดประเด็นขึ้นนะ โอ้โห ตึงอะโคตรตึงเลยพอจะจบซีซั่นแล้วตึงมากๆเลยนะ อือหือ โดนว่ะ เพื่อนโดนว่ะ ตี ตี โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห มันโคตรแรงในโบดี้นะ ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวขอ ออกของสักสองชิ้นก่อน ขอของสักสองชิ้นนะ แล้วเดี๋ยวจะหวดกับกระบองนะ ให้ลงไปนอนกันเลย ใจเย็นเพื่อน เกมมันพลิกผันได้นะ มาโบดี้ เออ จ้วงเข้าไป เกิดใหม่ใช่ไหมเกิดใหม่ก็หวดอีก เออ เรียบร้อย โอ้โห เล่นเล่นยากว่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่เล่นนานแล้วมันไม่คุ้นมือนะ จู่ๆมาลงแรงเฉยเลยผม ไม่รู้คิดอะไรนะ ไม่มีนักยิงนะ ทีมเราไม่มีนักยิงเลย ก็จะมี อ่า แท้ง มีนักฆ่านะ นักสู้ แล้วก็เวทตัวหนึ่งนะ โอ้โหแล้วฝั่งนู้นเขามีอันดัตนะผม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ก็บอกก็อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวขอสักสองชิ้นก่อนเดี๋ยวผมผมจะแบกเลยเดี๋ยวผมจะโชว์แบกเลยเนี่ย เอาจริงเดี๋ยวจะหาโม่ผมแบกให้ดูเลย ตี เดี๋ยวขอขอได้ป้อมก่อนดีกว่า มันต้องตีป้อมนะฮะเกมนี้ โอ้โหรู้สึกว่าหลิงหลิงจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะฝั่งนู้นมันก็ตัวหนาๆนั่นแหละ เรียบร้อย เรียนนะ แย่งบัฟก่อน โอ้โหหลิงได้บัฟเฉยเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราโยกมาเลนบนดีกว่า บัฟม่วงก็ได้ไหมไม่เอาบัฟแดง โอ้โหมันก็ยังตามอีก อ๋อต้องบวกแหละจากวันนี้ มาโอ้โห โอ้โหแล้วมีไดรอสอยู่ด้วย นี่ตี <laughs> นี่อ่ะเรียบร้อยโอ้ เพื่อนเราได้ครับผม เอาแล้วผมกดมาโดน หลอดเฉยเลยว่ะ โอ้โหตึงตึงจัดเลยตานี้ ดูดิป้อมเราแหกเกือบหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วโบดี้มันมา มาโบดี้ <laughs> อีกทีนึง เออ
Our turret has been destroyed.
ห้าวนะโบดี้มันห้าวนะ ดีนะมีดูดเลือดไม่งั้นตายนะเมื่อกี้ แล้วก็ต้องขอฝากเพื่อนๆไว้หน่อยนะอ่า ผมมาทำเพจ stream เกมอยู่นะ stream เกี่ยวกับเกม mobile นะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเหมือนเดิม ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามให้หน่อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อ บาลัสนะครับ โอ้โหเพื่อนเราถอยมา นั้นถ้าไทเกียวยังยืนอยู่เนี่ยผมโดดเข้าไปแล้วนะ มันต้องแบบ มันต้อง เอ็ม วี พี ตาเนี้ยเข้าใจไหม มันไม่ได้ลิงมาสักอย่างนะ นี่อ่ะมา มา เกิดใหม่ก็ตายอีกรอบนึงไอ้น้อง เออ โอ้โหแล้วดูดิ เกือบตายนะ ต้องกลับก่อนต้องกลับก่อน โอ้โหแล้วอันดัด <laughs> อันดัดมันจะไล่ผมไว้ นี่เนี่ยเห็นไหมไหม step step ในการเล่นลิงเนี่ย เราต้องใช้อ่าร่างแยกให้เป็นประโยชน์นะ โอเคต้อง warp ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอันดัดมันพุ่งมา สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ โอ้โหแล้วดูดิ score score kill สิบหกต่อสิบหก โอ้โห มือไม้สั่นเลยนะ ดูคร่าวๆแล้วผมว่าน่าจะต้องเปิดหลอดนะ ไปป๋อง ป๋องเพื่อนยาก ตามมา ป๋องยังไปเปิดหลอดแล้วไงโอ้โหฝั่งนู้นเปิดหลอดนี่หว่า ไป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 ต้องเข้าต้องหน่อย ต้องก่อกวนนะไม่ให้มันได้หลอดถ้าเขาได้หลอดนี่คือว่าเราแบบ น่าจะเน่าเลยนะ ยังยึกยักยักอยู่นะไม่กล้าเข้า เอาดิไทเกียวสักคนเพื่อน ไม่โอ้โหแล้วข้างหลังโดน โอ้โหอันดัดแรงเว้ย เออมา เรียบร้อยอันดัด มาบาลาสก็บาลาสนะครับมาตีให้มังกรกลายเป็นมังกือเลยเดี๋ยว นี่โอ้โหแรก ดีๆยังดีที่ได้สองตัวเนี่ย <laughs> แล้วดูดิหลอด หลอดบุกมาถึงบ้านแล้วเกือบแตกนะ โอ้โหคีบก็ต้องดัน ป้อมก็ต้องตีนะ โอเค score kill ผมก็ขยับแล้วนะ เป็นหกนะฮะหกตายสองแล้ว โอ้โหมันเป็นอะไรอะไรที่แบบ เบียดเบียดกันมากเลยเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับฝั่งนู้นเขาก็ออนแบบได้ดีนะ คือว่าถ้าเกิดว่าเราแหลมไป หลุดไปสักตัวหนึ่งก็คือว่าจบนะ โอ้โหโดนวันลิงโดนนะ แล้วดูดิแอนดัตเขาก็เลือกแต่ตัวบางๆนะ มา เปิดอันตีแล้วมา เรียบร้อยอีกทีนึงเออ จัดไปจัดไปเพื่อนตีมัน โอ้โหต้องกลับก่อนนะ โอ้โหคลิปดันมาอีก โอ้โหโคตรตึงเลยเกมนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกผมมันจะจบซีซั่นอยู่แล้วผมจะขึ้นแบบ อยากขึ้นเทพเข้าใจปะ อารมณ์ของคนแบบอยากขึ้นเทพนะ <laughs> ก็มาดูกันนะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า เหลือกี่วันหรือเปล่าเหลือกี่อีกกี่วันไม่รู้ อีกประมาณสามสี่วันมั้ง น่าจะสี่วันนะถ้านับวันนี้นะเอ้ยถ้าไม่นับวันนี้นะ โอ้โหแล้ว เพื่อนๆเราโดนแล้วเฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ข้ากำลังไป <laughs> มาเอาเลยไหม มาเออรวบสวยไข่เกียวเจ๋งว่ะ ตี มา เออ ตีหน้าแหกหมดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหจัดไปสาม เอาไงดีเอาไงดี ต้องช่วยเพื่อนละ โอ้โหไม่ไหวว่ะ โอ้โหอันนั้น แรงเกิน ได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ผม โอ้โหมันต่อยหมัดเดียวร่วงเลย จะแพ้หรือเปล่าเนี่ย มาเปิดหลอนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราอ่ากันฝั่งโน้นไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมตีเอง โอ้โหแล้วเดียวรอดมัน <laughs> ไม่รู้มันจะเข้ามาทำไมนะ มาอันดัสก็เข้ามาครับผม เขาเรียกว่ามหากรรมตายหมู่ เออเอามันเพื่อน เรียบร้อย ตีตี ย่อยยับครับผม มา มาแล้วแล้วหลอดฝั่งเราก็ดันขึ้นมาแล้ว โอ้แต่มันติด คลิปฝั่งนู้นอยู่ ผมไม่ได้ออกอ่าเกาะกันเวทเลยนะ ออกแต่รองเท้ากันเวทเลย <laughs> ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า ไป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 รวมกับ หลอดดีกว่าเดินตามหลอดดีกว่าไป เราจะมายืนออกกันในป่ามันไม่ได้ เห็นไหมเดียรอดเข้ามาละ ผมต้องชนะเพื่อนตานี้ โอ้โหไม่น่ารอดผมโมที่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เรียบร้อยผมอันดัดก็มานี่ครับมา โอ้โหตาย
Your team destroyed a turret.
โอเคไปกันต่อ โอ้โหแล้วดูดิ score kill ผมขึ้นสิบห้า kill แล้ว บอกแล้วว่าราชาวานอนนะผม จับตัวนี้ทีไรเนี่ยมันต้อง เอ็ม วี พี นะ มา โนหนึ่งแห่งการถือกระบองนะ ตีเออ โอ้โหไทเกียวนี่เขาแทงแบบโอเคเลยนะ สุดยอดเพื่อนเดี๋ยวตาหน้าเล่นกันใหม่นะ เพื่อนเราไหวหรือเปล่าโอ้โหไม่น่าไหว เรียบร้อยผมเพื่อนเราตาย ต้องกลับบ้านก่อน มา มาแก้แค้นให้เพื่อนนะ เข้าไปดูใน เว็บ Mobile Legends เข้ามานะครับมันจะมีการปรับไอเทมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโลม อ่า แล้วก็มีไอเทมขึ้นโผล่ขึ้นมาใหม่นะที่ผมดูนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไอเทมชนิดไหนนะ แต่ที่เห็นนะมีมีโล่มีมีเกราะนะฮะ แล้วก็มีขวานขึ้นมานะ โอเครอตัวที่สองครับผม โหนานมากเลยรอบนี้นะ ตี โอ้โหลิงน่าจะตาย <laughs> มาตีต่อสิเพื่อนจะหนีไปไหนเอามันเออ อีกทีนึง เรียบร้อย แต่ตัวนี้ต้องเปิดอันติครับผมมันหนา ตัวมันหนาเกิน <laughs> ตีต่อเลย ไปไปไปช่วยไทเกียวกัน เรียบร้อยอันดับ โอเคทีนี้แหละน่าจะปิดจ็อบแล้วแหละเรียบร้อยครับผม <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับรอบนี้นะ ก็ไปเจอกันใหม่นะ